ศูนย์การผลิตยาสมุนไพร โรงพยาบาลห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ เป็นหน่วยงานผลิตยาสมุนไพร ตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตยาสมุนไพรขององค์การอนามัยโลก หรือ WHO GMP มีการผลิตยาสมุนไพรทั้งหมด 48 รายการ ทั้งยารับประทานและยาใช้ภายนอก มีอาคารสำหรับผลิตยาจากสมุนไพรทั้ง 3 อาคารประกอบด้วย อาคารผลิตยาน้ำสมุนไพร อาคารผลิตยาแคปซูล อาคารแปรรูปสมุนไพร และโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ วัตถุดิบสมุนไพรสดจากเกษตรกรมาตรฐานออร์แกนิก และ GAP ซึ่งมีแปลงปลูกสมุนไพรกระจายอยู่ทั้ง 10 อำเภอในจังหวัดศรีสะเกษ โดยปลูกสมุนไพรทั้งหมด 14 ชนิด อาทิเช่น กลุ่มปลูกอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ มีแปลงปลูกมะขามป้อม มาตรฐาน GAP กลุ่มปลูกอำเภอปรางค์กู่ มีแปลงปลูกมาตรฐานที่ปลูกสมุนไพรทั้งหมด 9 ชนิด กลุ่มปลูกอำเภอห้วยทับทัน มีแปลงปลูกที่ได้มาตรฐานออร์แกนิก 10 แปลง และ GAP 7 แปลง รวมทั้งหมด 17 แปลง โดยปลูกสมุนไพรทั้งหมด 14 ชนิด ซึ่งนับว่าเป็นการสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับชุมชน ทั้งในอำเภอห้วยทับทันและอำเภออื่นๆ ในจังหวัดศรีสะเกษ หลังจากรับวัตถุดิบสมุนไพรสดจากเกษตรกร สมุนไพรเหล่านี้จะถูกป้อนเข้าสู่กระบวนการแปรรูปเป็นสมุนไพรแห้ง เพื่อควบคุมความชื้น และเก็บรักษาคุณภาพวัตถุดิบสมุนไพร กระบวนการการผลิตสมุนไพรแบ่งเป็น 6 สายการผลิตได้แก่ ยาน้ำ เช่น ยาน้ำแก้ไอมะขามป้อม ยาธาตุอบเชย ยาแคปซูลยาผง ใช้ฟ้าทะลายโจรแคปซูล ขมิ้นชันแคปซูล ชาชง เช่น ชาชงรางจืด ยาลูกกลอน เช่น ยาอมประสะมะแว้ง ยาใช้ภายนอก เช่น น้ำมันไพล ยาหม่องพญายอ ลูกประคบ และชุดอบสมุนไพร การควบคุมคุณภาพเริ่มตั้งแต่วัตถุดิบตั้งต้น ระหว่างกระบวนการผลิต และผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป โดยการตรวจสอบเอกลักษณ์เครื่องยา ตรวจวัดความชื้น การวัดขนาดผงยา วัดความเป็นกรดด่าง การตรวจวิเคราะห์สารสำคัญ การปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ โลหะหนัก และยาฆ่าแมลง Product Champion ตำรับยาน้ำแก้ไอมะขามป้อม ผลิตโดยต้มสกัดมะขามป้อม จนได้น้ำยาเข้มข้น ปรุงผสมตามสูตรห้วยเฮิร์บบรรจุลงขวดและติดฉลาก ด้วยระบบอัตโนมัติ ผ่านการควบคุมคุณภาพโดยเภสัชกร เพื่อให้ได้รับผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยสู่ผู้ใช้ยา ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสำเร็จรูป กระจายสู่ประชาชน ผู้รับบริการในสถานพยาบาล ภาครัฐ ทั้ง 22 อำเภอ ในจังหวัดศรีสะเกษและเขตสุขภาพที่ 10 สั่งใช้โดยบุคลากรทางการแพทย์ เรามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนสำคัญในการสนับสนุนการใช้ยาสมุนไพรในระบบบริการสาธารณสุข เพื่อบำบัดรักษาโรคทั่วไป และในภาวะวิกฤตสุขภาพที่มีการขาดแคลนยาแผนปัจจุบัน ศูนย์การผลิตยาสมุนไพร โรงพยาบาลห้วยทับทัน ยังคงมุ่งมั่นผลิต วิจัย พัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และขับเคลื่อนนโยบายเมืองสมุนไพรศรีสะเกษเพื่อส่งเสริม ผลักดัน ให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืน